ล้มเหลวพ่ายยับเยิน ยุทธวิธีของทหารเกาหลีเหนือที่เคิร์ดความพยายามที่ล้มเหลวและสูญเสียอย่างหนัก สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่อนะครับประจำวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ครับท่านผู้ฟังครับเราจะมาพูดคุยถึงการรบสถานการณ์รบในภูมิภาครัสเซียยูเครนโดยเฉพาะภูมิภาคเคิร์ดนี่แหละครับเคิร์ดนั้นดูเหมือนว่าการต่อสู้กันการรบกันในภูมิภาคแถบนี้นะครับมันจะอยู่ในช่วงที่ทหารเกาหลีเหนือตอนนี้เปิดหน้าเปิดตามองเห็นการชัดเจนมากขึ้นหลายสื่อตอนนี้โดยเฉพาะตะวันตกอเมริกาตอนนี้อเมริกาก็มีการยืนยันออกมาแล้วนะครับว่ามันมีทหาร เกาหลีเหนือในสงครามรัสเซียยูเครนขณะเดียวกันมันก็มีรายงานการสูญเสียชีวิตและก็บาดเจ็บเป็นจำนวนมากที่เกิดขึ้นในภูมิภาคแถบนี้อเมริกาโดยสื่ออเมริกานี่แหละครับมีการยืนยันแล้วนะครับว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงกระทรวงกลาโหมอเมริกานี่แหละครับซึ่งขอไม่เปิดเผยชื่อได้มีการยืนยันชัดเจนกับสื่อนิวยอร์กไทม์แล้วนะครับว่าทหารเกาหลีเหนือได้รับบาดเจ็บและก็สูญเสียชีวิตเป็นจำนวนมากจากการที่ระบุเอาไว้ในคำแถลงของเจ้าหน้าที่อเมริกานะครับเขาบอกว่าทหารเกาหลีเหนือต่างๆเหล่านี้นี่นะครับไม่มีประสบการณ์ในการรบสงครามสมัยใหม่ท่านผู้ฟังครับเกาหลีเหนือนั้นอาจจะคุ้นเคยสงครามในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งถ้านับการสงครามที่เกาหลีเหนือมีการใช้งานหรือว่ามีการเข้าสู่สนามสงครามนั้นมันก็จะเกิดขึ้นในสงครามเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ประมาณปี หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ กว่าๆแถวนี้แหละครับนับถึงปัจจุบันมันก็เกือบเจ็ดสิบปีเพราะฉะนั้นการสู้รบหรือว่าวิธีการรบของเกาหลีเหนือนั้นมันก็เลยกลายเป็นรูปแบบสงครามแบบเก่าสงครามแบบเก่าซึ่งมันก็จะเข้าทางกับรัสเซียเหมือนกันซึ่งรัสเซียนั้นก็ใช้รูปแบบสงครามแบบเก่าในการที่ใช้กำลังพลขุดสนามเพลาะนะครับใช้ปืนใหญ่นะครับโจมตีแต่ดูเหมือนว่าเหตุการณ์ที่ทหาร เกาหลีเหนือที่สูญเสียอย่างหนักจากเหตุการณ์ช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานั่นก็เพราะว่าทหารเกาหลีเหนือนี่แหละครับเข้าสู่สนามรบโดยที่ดูเหมือนว่าขาดประสบการณ์ในสงครามรูปแบบใหม่ยังไม่เคยรู้ว่าภัยคุกคามที่เกิดจากโดรนนั้นมันมีความรุนแรงอันตรายแค่ไหนรัสเซียก็ยังไม่เคยบอกไม่เคยสอนนะครับว่าสงครามสมัยใหม่นั้น ยูเครนนั้นมีความได้เปรียบในเรื่องของการใช้โดรนเพราะนั้นทหารต่างๆเหล่านี้มันจึงกลายเป็นเป้าโจมตีของฝ่ายทหารของกองทัพโดรนยูเครนเพราะนั้นความสูญเสียที่มันเกิดขึ้นจากคลิปวิดีโอที่เรากำลังจะนำเสนอให้ดูนี่แหละครับมันจึงมองเห็นเลยครับความเสียหายมันมากมายเหลือเกินขณะเดียวกันทางฝั่งของเกาหลีเหนือเนี่ยนะครับก็ดูเหมือนว่าอาจจะไม่ยอมรับอาจจะไม่พอใจกับเหตุการณ์ที่ฝ่ายอเมริกานาโต้มีการยืนยันชัดเจนมากขึ้นรวมถึงมันมีการขอนะครับมีการประณามไม่ให้เกาหลีเหนือนี่นะครับสนับสนุนรัสเซียมันอาจจะทำให้สถานการณ์บานปลายออกไป มันก็เลยทำให้สื่อกระบอกเสียงของเกาหลีเหนือนี่นะครับโจมตีทางฝั่งอเมริกาว่าเป็นการยั่วยุอย่างไม่รอบคอบซึ่งแถลงการที่ออกจากสำนักข่าวกลางเกาหลีเหนือนี่ครับเผยแพร่โดยกระทรวงของกระทรวงการต่างประเทศกล่าวว่า สิบชาติของสหภาพยุโรปกำลังบิดเบือนและใส่ร้ายความสัมพันธ์ความร่วมมือตามปกติของเปียงยางกับมอสโกเรียกได้ว่า เกาหลีเหนือโดยท่านผู้นำปูตินนี่แหละครับโยนบาปให้กับทางฝั่งยุโรปว่าเป็นฝ่ายยั่วยุซึ่งดูเหมือนว่ายุโรปนั้นเขาไม่ต้องการให้ เกาหลีเหนือนี่นะครับนำกำลังทหารเข้าสู่ในสนามรบซึ่งมันจะทำให้สงครามมันขยายวงออกไปท่านผู้ฟังครับยุทธวิธีของชาวเกาหลีเหนือในหรือว่าทหารเกาหลีเหนือในภูมิภาคเคิร์ดนี่แหละครับดูเหมือนมันเป็นความพยายามที่ล้มเหลวและก็สูญเปล่าเพราะว่าทหารเกาหลีเหนือนี่นะครับกำลังต่อสู้และล้มตายในสงครามรัสเซียที่ทำกับยูเครนภาพจากโดรนและก็ภาพสนามรบที่เรานำเสนอให้เห็นนี่แหละครับซึ่งถ่ายโดยกองกำลังยูเครนนี่นะครับยืนยันว่าทหารเกาหลีเหนือนี่นะครับเข้าสู่สนามรบโดยที่ได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมากและดูเหมือนว่ามันไม่มีกำลังสนับสนุนทั้งจากรถถังยานเกราะซึ่งสถานการณ์รถถังยานเกราะรัสเซียในปัจจุบันนั้นมันถูกทำลายมากมายเป็นประวัติการณ์ เพราะฉะนั้นรถถังยานเกราะที่เข้าสู่ในสนามรบปัจจุบันมันจึงไม่มีรถถังสมัยใหม่อย่าง ที เก้าสิบ ที เก้าสิบ เอ็ม นี่แหละครับมันดูเหมือนว่าจะหายไปจากสถานการณ์สงครามแต่กลับกลายมันมีรถถังเก่าๆ ที ห้าสิบห้า นี่แหละครับซึ่งเป็นรถถังสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสงครามโลกครั้งที่สองสมัยโซเวียตนี่แหละครับพอๆกับยุทธการหรือว่ายุทธวิธีที่ใช้งานอยู่ในปัจจุบันมันดูเหมือนว่าการพัฒนาการของสงครามที่มันเกิดขึ้นโดยฝ่ายรัสเซียหรือว่าทหารเกาหลีเหนือนี่แหละครับมันยังไปอิงกับสงครามสมัยเก่าตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเพราะนั้นการปรากฏตัวของทหารเกาหลีเหนือในการสู้รบยูเครนนั้นถือว่ามีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นและมองเห็นชัดเจนในเดือนธันวาคมนี่แหละครับโดยเฉพาะที่ภูมิภาคเคิร์ดภูมิภาคเคิร์ดนี่แหละครับ เป้าหมายของรัสเซียในการที่นำกำลังทหารยู นำกำลังทหารเกาหลีเหนือเข้ามาสู่สมรภูมิภูมิภาคแถบนี้นั้นรัสเซียต้องการใช้ความสามารถของกำลังทหารเกาหลีเหนือนี่แหละครับเพื่อจะสามารถเปลี่ยนแปลงสงครามในภูมิภาคเคิร์ดแต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์ที่ทหารเกาหลีเหนือกำลังดำเนินการสงครามอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับดูเหมือนว่ามันอยู่ในช่วงของการที่โกลาหลมากกว่าเพราะว่าในเรื่องของการสื่อสารยุทธวิธีการสู้รบแนวทางการสู้รบกลยุทธ์ต่างๆดูเหมือนมันไม่สอดคล้องมันไม่เข้ากันกับกำลังทหารของ รัสเซียเพราะนั้นสถานการณ์ที่จะพยายามยึดตำแหน่งภูมิภาคเคิร์ดคืนกลับมาหลังจากที่ยูเครนยึดมาได้ตั้งแต่วันที่หกสิงหาคมนับถึงปัจจุบันนี่แหละครับจะเข้าครึ่งปีแล้วนะครับที่ยูเครนยึดครองเอาไว้ได้เกือบหนึ่งในสามในการเริ่มบุกครั้งแรกแต่สถานการณ์ปัจจุบันนั้นดูเหมือนว่ารัสเซียก็จะพยายามยึดคืนมาได้เหมือนกันแต่ยูเครนนั้นก็ต้องพยายามรักษาฐานที่มั่นเอาไว้ ฐานยุทธศาสตร์ที่เคิร์ดเอาไว้เพราะว่าการเจรจาที่เกิดขึ้นในการมาของทรัมป์ซึ่งตอนนี้มันมีรายงานข่าวจากทางฝั่งที่ปรึกษาของ ประธานาธิบดีคนใหม่ทรัมป์ที่กำลังจะมารับตำแหน่งในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้ครับที่ปรึกษาของทรัมป์บอกว่าทั้งเซเลนสกี้และปูตินดูเหมือนว่าจะยอมเข้าสู่โต๊ะเจรจาอันนี้ก็เป็นรายงานข่าวจากทางฝั่งของที่ปรึกษาของทรัมป์เท่านั้นแต่ในเรื่องของสถานการณ์จริงนั้นดูเหมือนว่าทั้ง ปูตินทั้งเซเลนสกี้ยังมองดาวคนละดวงเพราะนั้นการที่จะไปบรรจบพบกันนั้นมันก็คงเป็นเรื่องยากเต็มทีท่านผู้ฟังครับแม้ว่าการประมาณการเบื้องต้นทหารเกาหลีเหนือที่เข้าสู่สงครามครั้งนี้มันอาจจะมาก สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น คนตามกลยุทธ์พิสัยสงครามที่ใช้งานกันนะครับอาจจะต้องมีกำลังทหารถึง หกหมื่น นายในการเข้าสู่สนามรบซึ่งเริ่มต้นตอนนี้ชัดเจนและมันมีทหารเกาหลีเหนืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นายท่านผู้ฟังครับหลักฐานที่มันชัดเจนมากที่สุดในสงครามช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับมันก็คือรายงานที่โดรนของยูเครนนี่แหละครับซึ่งในสถานการณ์สู้รบปัจจุบันนั้นโดรนยูเครนดูเหมือนว่ามันพัฒนาไปก้าวล้ำนำหน้ารัสเซียอย่างมากในเรื่องของประสิทธิภาพการใช้งานการใช้เทคโนโลยี เอ ไอ เพราะฉะนั้นการที่ใช้โดรนนี่แหละครับสามารถลาดตระเวนมองเห็นความเคลื่อนไหวของฝ่ายศัตรูโดยเฉพาะทหารของเกาหลีเหนือนี่แหละครับมันก็เลยทำให้ กลยุทธ์หรือว่ายุทธวิธีการทำสงครามของ ยูเครนนั้นดูเหมือนว่ามันมีความได้เปรียบจากความสามารถในการเห็นแนวหลังของศัตรูนี่แหละครับตามรายงานนะครับโดรนที่มีชื่อว่าเมดาเบิร์ดนี่แหละครับเผยแพร่ภาพเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคมมันแสดงให้เห็นการเหตุการณ์ที่ล้มเหลวของกองทัพทหารเกาหลีเหนือซึ่งตามภาพนี่แหละครับเราก็จะเห็น ทหารเกาหลีเหนืออาจจะมีส่วนของทหารเกาหลีเหนือด้วยทหารรัสเซียด้วยนอนเรียงรายเกือบมากกว่า ยี่สิบ นายที่นอนเรียงรายเสียชีวิตอยู่ตามภาพนี่แหละครับโดรนก็จะมีการบินขึ้นถ่ายภาพทหารต่างๆเหล่านี้ซึ่ง มีความชัดเจนอย่างมากว่าทหารเกาหลีเหนือมีส่วนในการทำสงครามในปัจจุบันท่านผู้ฟังครับนอกจากนี้เนี่ยครับศพทหารที่นอนอยู่บนหิมะนี่แหละครับมันเป็นการยืนยันชัดเจนอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ฟังครับการสื่อสารที่ถูกดักฟังรวมถึงรายงานข่าวกรองของยูเครนที่มันมีความชัดเจนจากการที่ใช้โดรนลาดตระเวนนี่แหละครับมันทำให้แทบไม่มีข้อสงสัยใดๆเลยนะครับว่าการปรากฏตัวของทหารเกาหลีเหนือในเคิร์ดนั้นมันจะสูญเสียได้มากมายกระทรวงกลาโหมยูเครนรายงานการสูญเสียครั้งใหญ่ของหน่วยทหารรัสเซียยูเครนเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี่แหละครับ มันมีการสูญเสียทหารไป จำนวนมากกว่า สองร้อย นาย รายงานเดียวกันยังระบุถึงเหตุการณ์ยิงกันเองด้วยความเข้าใจผิดซึ่งเกิดขึ้นจากการที่ทหารเกาหลีเหนือเนี่ยแหละครับพลาดไปยิงทหารของเชชเนียเข้ามันทำให้มีผู้เสียชีวิต แปด นายในเหตุการณ์ที่ดูเหมือนว่าเกิดจากความไม่ตั้งใจแต่เรื่องของการสื่อสารที่ผิดพลาดนี่แหละครับมันกลายเป็นปัญหาสำคัญท่านผู้ฟังครับอีกอย่างหนึ่งที่ดูเหมือนว่ามันทำให้ทหารเกาหลีเหนือที่มีการสูญเสียมากมายในสถานการณ์สู้รบในปัจจุบันนี้นะครับมันก็เกิดจากยุทธวิธีของทหารเกาหลีเหนือที่ใช้งานในภูมิภาคเคิร์ดนี่แหละครับมันยังไม่เรียกได้ว่ามันยังเป็นสงครามยุทธวิธีแบบเก่าล้าสมัยซึ่งยุทธวิธีสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนี่แหละครับมันก็จะใช้วิธีการบุก จู่โจมโดยใช้ทหารราบนี่แหละครับเดินเท้าเข้าไปเดินหน้าเข้าไปเพราะนั้นตามคลิปภาพที่เรานำมาให้เห็นนี่แหละครับมันจึงเห็นชัดเจนนะครับว่ามันไม่สามารถเข้าสู่สู้รบในสงครามสมัยใหม่ได้ของยูเครนที่มีการใช้โดรนโจมตีเป็นจำนวนมากซึ่งความชัดเจนอย่างหนึ่งก็คือการขาดการประสานงานที่ดีนี่นะครับมันเลยส่งผลให้เกิดการสูญเสียจำนวนมาก ท่านผู้ฟังครับ ยุทธวิธีหรือว่าหลักคำสอนของเกาหลีเหนือในสงครามเกาหลีนี่นะครับมันได้พิสูจน์ในสงครามครั้งนี้นี่นะครับมันเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่ายุทธวิธีการรบแบบเผชิญหน้าเดินเข้าไปดุยๆนี่แหละครับพกปืนพกระเบิดเข้าไปหมายที่จะไปยึดครองประเทศคนอื่นนั้นดูเหมือนว่ามันใช้งานไม่ได้ในเทคโนโลยีโดรนที่มีการใช้งานอย่างแน่นหนามีความแม่นยำรวมถึงการใช้กระสุนปืนใหญ่อาวุธปืนใหญ่การสนับสนุนจากแนวหลังของยูเครนนี่แหละครับมันทำเลยทำให้ความเสียหายของทหารเกาหลีเหนือนั้นมากมายเป็นประวัติการณ์ซึ่งสถานการณ์ที่มันเกิดจากการโจมตีที่ล้มเหลวในครั้งนี้เนี่ยนะครับมันก็จะเห็นนะครับว่ามันมีรถบักกี้นะครับบรรทุกทหารเกาหลีเหนือ ซึ่งก็จะนำศพไปเก็บซึ่งศพนั้นก็ถูกเรียงรายปิดหน้าไว้ซึ่งมันทำให้ระบุตัวตนไม่ได้และก็ลดการตรวจสอบจากนานาชาติเรียกได้ว่าขนทหารเข้าสู่ท้ายรถโยนโครมโยนโครมเอาไปเก็บนี่แหละครับมันก็ดูเห็นแล้วนะครับว่าสยดสยองจริงๆกับจากสงครามที่ดูเหมือนว่ามันน่าจะเกิดขึ้นในสมัยใหม่แต่กลับกลายเป็นว่ายังใช้ยุทธวิธีเก่าๆเพราะนั้นไม่ต้องคาดเดาเรื่องการสูญเสียที่มันเกิดขึ้นของทหารรัสเซียที่มันเกิดขึ้นมันจึงมากมายก่ายกองกว่าทหารของยูเครนเป็นจำนวนมากท่านผู้ฟังครับหลักสำคัญของทหารยูเครนที่ดูเหมือนว่าความสูญเสียมันจะน้อยกว่าทั้งรัสเซียและก็ทหารเกาหลีเหนือนั่นก็คือการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่การใช้โดรนนี่แหละครับหนึ่งต่อหนึ่งหรือว่าหนึ่งต่อสองหรือว่าใช้โดรนติดตามตัวเป็นคนๆไปนี่แหละครับมองเห็นเลยนะครับว่าทหารทั้งรัสเซียเกาหลีเหนือนั้นมันสูญเสียขณะที่ทหารของยูเครนนั้นไม่สูญเสียเลยเพราะว่านั่งควบคุมอยู่ในห้องควบคุมเรียกได้ว่ายุทธวิธีสงครามสมัยใหม่นั้น รัสเซียเกาหลีเหนือไม่สามารถต่อกรกับยุทธวิธีสงครามสมัยใหม่ของยูเครนได้เลยยูเครนนั้นต้องเร่งพัฒนาเร่งพัฒนาในเรื่องของการใช้โดรนรวมถึงอาวุธพิสัยไกลต่างๆเพราะว่าการมาของทรัมป์นี่แหละครับมันบีบให้ยูเครนต้องพัฒนาในสถานการณ์ถ้าเผื่อดำเนินการสู้ต่อไปยูเครนนั้นอาจจะต้องพึ่งพาตัวเองในเรื่องของอาวุธพิสัยไกลที่กำลังมีความก้าวหน้าในการผลิตรวมถึงโดรน เอ ไอ สมัยใหม่ที่จะไปต่อกรกับทหารรัสเซียที่อาจจะมีในสนามยูเครนสนามรบยูเครนนี่แหละครับมันอาจจะมีมากถึงหนึ่งล้านคนในสงครามปัจจุบันแต่ผู้ฟังครับรายงานจากหน่วยข่าวกรองของยูเครนยังระบุเพิ่มเติมนะว่ากองทหารเกาหลีเหนือมีปัญหาในการบูรณาการเข้ากับหน่วยของรัสเซียส่งผลให้การปฏิบัติการนั้นมันเกิดความโกลาหลท่านผู้ฟังครับ สถานการณ์ที่ดูเหมือนว่าในภูมิภาคเคิร์ดนั้นรัสเซียต้องการใช้ทหารเกาหลีเหนือเปลี่ยนแปลงเพื่อทำให้สถานการณ์สงครามมันดูดีมากขึ้นอาจจะถึงจุดการเปลี่ยนแปลงกับการมาของทหารเกาหลีเหนือแต่กลับกลายเป็นว่ามันไม่เป็นอย่างที่รัสเซียคิดกองกำลังยูเครนยังคงตั้งรับและก็ยึดตำแหน่งไว้ได้และสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับหน่วยของรัสเซียและก็เกาหลีเหนือท่านผู้ฟังครับมีรายงานจากวลาดิเมียร์ปูตินนี่แหละครับมีเป้าหมายที่จะยึดครองภูมิภาคเคิร์ดให้ได้ก่อนการเข้ารับตำแหน่งของทรัมป์เนื่องจากว่าดินแดนนี่แหละครับมันอาจเป็นส่วนหนึ่งของการเจรจาถ้าเกิดมีการเจรจาเกิดขึ้นแต่ความไร้ความสามารถของหน่วยการทหารเกาหลีเหนือในจากการที่จะเปลี่ยนแปลงแนวรบในภูมิภาคเคิร์ดนี่แหละครับเผยให้เห็นถึงความสิ้นหวังที่อยู่เบื้องหลังกลยุทธ์ของรัสเซียแทนที่จะยึดดินแดนของตัวเองคืนได้แต่กลับกลายเป็นว่าการมีอยู่ของทหารเกาหลีเหนือนี่นะครับมันสร้างความโกลาหลมากกว่าทวีความรุนแรงมากขึ้น ส่งผลให้การสูญเสียกำลังพลนี่นะครับมันเพิ่มมากขึ้นในปฏิบัติการที่กำลังพังทลายอยู่ในสถานการณ์ปัจจุบันนอกจากนี้นะครับมันยังเน้นย้ำให้เห็นนะครับรูปแบบของสงครามแบบเก่านี่นะครับที่รัสเซียเกาหลีเหนือนำเสนออยู่ในปัจจุบันนี้ความเต็มใจที่จะส่งคนกลุ่มน้อยที่ไม่ใช่ชาวรัสเซียรวมถึงชาวเอเชียกลางชาวแอฟริกันและปัจจุบันนั้นก็คือชาวเกาหลีเหนือเข้าสู่การโจมตีในสงครามที่มันอันตรายนั้นดูเหมือนว่าการสังหารหมู่กลุ่มเหล่านี้อย่างไม่สมส่วนในสนามรบนี่นะครับไม่เพียงแต่สะท้อนให้เห็นถึงความล้มเหลวเชิงกลยุทธ์ของรัสเซียเท่านั้นแต่ยังสะท้อนให้เห็นลำดับชั้นของเชื้อชาติที่อย่างลากลึกในกลไกของทหารรัสเซียที่มีดำเนินการอยู่ปัจจุบันมองเห็นเลยนะครับว่าทหารเกาหลีเหนือนี่นะครับเข้าสู่สงครามในสนามรบโดยที่ไม่มีการ สนับสนุนแนวหลังจากรัสเซียไม่มีทั้งรถถังยานเกราะไม่มีกระสุนปืนใหญ่ยิงเปิดทางหรือว่าคุ้มกันแนวหลังเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นหายนะที่เกิดขึ้นของทหารเกาหลีในสงครามปัจจุบันขณะที่สถานการณ์ในภูมิภาคเคิร์ดตอนนี้ยังคงไม่มีการเปลี่ยนแปลงและการเดิมพันของรัสเซียกับกองกำลังต่างชาตินั้นไม่ได้นำมาซึ่งอะไรมากกว่าความล้มเหลวที่อับหน้าอับอายและกโศกนาฏกรรมของมวลมนุษยชาติเท่านั้นท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ช่วงปลายที่ปูตินต้องการที่จะยึดดินแดนให้มากที่สุดนะครับยึดดินแดนมากที่สุดเพื่อเข้าสู่การเจรจาในช่วงการมาของทรัมป์แต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์มันไม่เข้าใจไม่เข้าทางกับปูตินสักพื้นที่แต่ที่มีดูดีหน่อยที่โปรคอฟดูเหมือนว่ารัสเซียจะมีความก้าวหน้าในการยึดพื้นที่ได้มากที่สุดแต่มันก็ต้องแลกกับการสูญเสียเป็นจำนวนมาก สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมามีการสูญเสียทหารทั้งบาดเจ็บล้มตายกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น นายเทียบเท่ากับการเข้าสู่สงครามในช่วงต้นเริ่มในปี สองพันยี่สิบสอง ที่รัสเซียหวังจะยึดให้ได้ภายใน สามถึงสี่ วันความสูญเสียที่มันต้องแลกมาทั้งกำลังทหารรถถังยานเกราะนี่นะครับดูเหมือนว่ามันอาจจะไม่ได้ชิงความได้เปรียบในช่วงปลายของสงครามก่อนเจรจาก่อนการมาของทรัมป์แม้ว่าปูตินนั้นจะทุ่มเทกำลังทหารอาวุธยุทโธปกรณ์อย่างหนักแต่ความคุ้มค่านั้นดูเหมือนมันอาจจะไม่คุ้มค่าเท่าไหร่กับสถานการณ์สงครามในปัจจุบันที่เกิดความสูญเสียเป็นจำนวนมาก รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ